สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะวันนี้จะให้แนวทาง3ฮานอยเหมือนเดิมนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทางช่องแก้วพารวยจะทำขึ้นนะคะ เป็นเพื่อแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ของแต่ละประเทศนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันช่วยนะคะ ท่านใดโชคดีก็นำเงินไปทำบุญนะคะ เสริมบุญต่อไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ฮานอยของเราวันนี้หลุดนะทุกคน หมุนอุ้ยปุ้ยเด้อ มา5อย่างเดียว นะคะ นะจ๊ะ นะ เริ่มใหม่พี่น้อง วันนี้เอาอะไรดี มันมีตัวเลข เยอะมากเลยอ่ะ ทำไงดี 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 มา วิ่งรุ่นเลยนะคะ3ฮานอยรวมนะทุกคน3ฮานอยรวมวิ่งรูด นะ วิ่งรูดกันเลยนะคะ3นอย ฟันศูนย์นะทุกคน ฟันศูนย์นะคะ วันนี้หนักใจนะว่าจะเอายังไงดีอะ เอาแบบเยอะๆหรือเอาแบบน้อยๆอะไรประมาณนี้นะทุกคน จริง ฟันศูนย์มา เจาะเลย 03 06 09 เจาะเลย 81 84 83อ่ะ 83นะ 83 81 84 83นะทุกคน แล้วก็ ไงดี 32 36 39แล้วก็ 70 73 76นะคะ กุ้มใจนะเนี่ยแบบ กัน 1 7 แล้วก็ 78มันอยู่ในสูตรอะทุกคนเข้าใจว่ามันอยู่ในสูตรอะ78อะหลอกหลอนนะ หลอกหลอนนะ จริง เด่น 4 6 8อย่าลืมตัดเล่นนะทุกคนอย่าลืมตัดเล่นนะคะ ที่จริงอ่ะว่าจะแบบ จะเอาแค่นี้เองนะจะ4 6 8แค่นั้นเองนะ4 6 4 8แล้วก็6 8แค่นี้เองนะ ใจจริงอ่ะแค่นี้เองอันนี้ไม่เกี่ยว มันเป็นอะไรที่ตัดสินใจยากมากเพราะว่ามีเด่นอยู่3ตัวนะพรุ่งนี้ อ่ะฟันศูนย์ไปเลยทุกคน ฟันศูนย์ไปเลย 03นี่ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง จริง38จริงมันเป็นอะไรที่แบบ มันตัดสินใจยากมากนะบอกเลย ถ้าพรุ่งนี้ใครผ่านได้ผ่านไปเลย <laughs> เล่นแค่นี้เล่นแค่เนี้ยแค่เด่นเนี่ย พอเลย <laughs> จริง มันเยอะมากอ่ะมันเยอะมาก เกรงใจมากแบบมันเยอะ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  รูดไปเลยนะคะรูดศูนย์ไปเลยนะคะรูดศูนย์ไปเลยนะคะพรุ่งนี้นะ <laughs> เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแบบเป็นอะไรที่ตัดสินใจไม่ถูกอ่ะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะถ้าใครแบบว่าเยอะๆก็ผ่านไปเลยนะผ่านไปเลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ลุ้นลมไปเลยลุ้นลมไปเลย <laughs> จริงชอบแต่ตรงนี้พอแล้ว08ถ้าเจาะ08นะถ้า08ถ้า0กับ8นะ03 06 09 8ก็81 84แล้วก็87ตรงนี้นะคะแค่นี้เองจบเลยนะคะประมาณนี้อ่ะ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะเราเริ่มนักสู้ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ